ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ครูกิ๊กได้สอน O-NET ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก กันไปแล้วนะคะ ทีนี้ในชั่วโมงนี้นะคะ ครูกิ๊กก็จะมาพาทำข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อ เจ็ด กันนะคะ ข้อ เจ็ด เขาบอกว่า แขขับรถเพื่อไปบ้านขวัญโดยเริ่มออกเดินทางเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อออกเดินทางไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นาที แขหยุดพักเพื่อซื้อของและเติมน้ำมัน จากนั้นเดินทางต่อใช้เวลาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นาที จึงถึงบ้านขวัญเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีของวันเดียวกัน แขใช้เวลาหยุดพักเพื่อซื้อของและเติมน้ำมันกี่นาทีอ่ะทีนี้ขั้นตอนในการทำเราจะต้องหาอะไรก่อน หนึ่ง เราจะต้องหาว่า แข ใช้เวลา ทั้งหมด ในการ เดินทาง และ เติม น้ำมัน ไป กี่ ชั่วโมง กี่นาที จะได้ว่า เราก็จะเอา เวลาที่ไปถึงลบด้วยเวลาที่เริ่มออกเดินทางก็จะเป็น ชั่วโมงนาที สิบสาม นาฬิกาสิบห้านาทีลบด้วย แปดนาฬิกาสามสิบนาที จะเห็นได้ว่า สิบห้าเนี่ยไม่สามารถลบ สามสิบ ได้อย่างแน่นอนดังนั้นเราไปยืมมาไว้เลยยืมจาก สาม สามเหลือสองยืมมา หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที ก็จะเป็น สิบห้า บวกอีก หกสิบ ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ลบ สามสิบ เจ็ดสิบห้า ลบ สามสิบ ได้เท่ากับ สี่สิบห้า ทีนี้ก็จะเป็น สิบสอง ลบออก แปด ก็จะได้เป็น สี่ ดังนั้น แข ใช้เวลา ทั้งหมด สี่ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ทีนี้มาเปลี่ยนหน่วยให้เป็นนาทีทั้งหมดเลยนะคะ เปลี่ยน หน่วยให้ เป็นนาที จะได้ สี่คูณหกสิบ เพราะ สี่ คือ สี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงคือ หกสิบ สี่คูณหกสิบ บวก สี่สิบห้า ได้เท่ากับ สี่คูณหกสิบ ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ บวกอีก สี่สิบห้า เท่ากับ สองร้อยแปดสิบห้า นาที อ่ะ เราก็จะได้ว่าแขเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด สองร้อยแปดสิบห้า นาที อ่ะ ขั้นตอนที่สอง เราก็จะมาหาว่าแขเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางหรือ เวลาที่รถวิ่งเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็น หาเวลา เดินทาง เราก็เอาเวลาที่เขาเดินทางมาบวกกัน จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หาได้เท่ากับเท่าไหร่แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองบวกสองเป็นสี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองแสดงว่าใช้เวลาสองร้อยห้าสิบนาทีเมื่อได้แล้ว เราก็จะมาทำขั้นตอนที่สามคือ หาว่า ใช้เวลา หยุด พัก เติม น้ำมัน เท่าไรเราก็จะ ได้เป็นเอาเวลาทั้งหมดคือสองร้อยแปดสิบห้านาทีลบด้วยสองร้อยห้าสิบ นาทีก็จะได้เท่ากับ ห้าลบศูนย์ได้ห้า แปดลบห้าได้สามเท่ากับสามสิบห้านาทีดังนั้นข้อนี้จึงตอบ สามสิบห้านาทีค่ะ ข้อแปดเขาบอกว่าหน่อยมีภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจำนวนห้าใบแต่ละใบมีขนาดเท่ากันภายในภาชนะแต่ละใบกว้างเจ็ดเซนติเมตรยาวสิบเซนติเมตรและสูงสิบสองเซนติเมตรหน่อยต้องการบรรจุสบู่เหลวลงในภาชนะทั้งห้าใบนี้ โดยให้แต่ละใบมีปริมาตรของสบู่เหลวเป็นเศษสามส่วนสี่ของความจุของภาชนะถ้าร้านค้าขายสบู่เหลวเป็นถุงถุงละห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วหน่อยต้องซื้อสบู่เหลวอย่างน้อยที่สุดกี่ถุงจึงจะบรรจุสบู่เหลวลงในภาชนะตามที่ต้องการได้ครบทุกใบ เขาถามหาอะไรเขาถามหาว่าหน่อยต้องซื้อสบู่เหลวอย่างน้อยที่สุดกี่ถุงจึงจะบรรจุสบู่เหลวลงในภาชนะตามที่ต้องการได้ครบทุกใบ ก่อนที่เราจะหาว่าได้ครบทุกใบเราจะต้องหาว่าเราจะต้องใช้สบู่ทั้งหมด เท่าไหร่แล้วนำมาหารกับ ห้าร้อย ก่อนที่เราจะรู้อีกว่าเราจะใช้สบู่ทั้งหมดเท่าไหร่เราต้องไปคิดว่าภาชนะทั้งห้าใบเนี่ยมีความจุเท่าไหร่พอได้ความจุทั้งหมดแล้วเราก็มาคิดว่าถ้าจุเป็นเศษสามส่วนสี่ของภาชนะเนี่ย เราจะต้องใช้เท่าไหร่นะคะขั้นตอนที่หนึ่ง หนึ่งเราก็ต้องหาความจุ ของ ภาชนะ หนึ่งใบ จะ ได้ จะได้เป็น จากสูตร กว้างคูณยาวคูณสูง ก็จะเท่ากับกว้างเท่าไหร่คะกว้างเจ็ดยาวสิบสูงสิบสองก็จะเป็นเจ็ดคูณสิบคูณสิบสอง เจ็ดคูณสิบเนี่ยได้เท่ากับ เจ็ดสิบคูณอีกสิบสองก็จะได้เท่ากับเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ดังนั้นเจ็ดสิบคูณสิบสองก็จะได้เป็นแปดร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เมื่อเราได้ อันนี้แล้วต่อมาขั้นตอนที่สองเราจะต้องหาว่าห้าใบเนี่ยมีความจุทั้งหมดเท่าไหร่ หา ความจุ ของภาชนะ ห้า ใบ ก็จะ ได้ ห้า คูณกับ แปดร้อยสี่สิบ เพราะอะไรถึงคูณกับ แปดร้อยสี่สิบ เพราะหนึ่งใบคือ แปดร้อยสี่สิบห้า ใบจะเป็นเท่าไหร่ก็ต้องเอาไปคูณใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์ ห้า สี่ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สอง ห้า แปด สี่สิบ บวกอีกสองเป็น สี่สิบสอง ก็จะได้เป็น สี่พันสองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้อันที่สอง พอได้อันที่สองต่อมาขั้นตอนที่สามทำอะไร ขั้นตอนที่สาม มาหาว่าเศษสามส่วนสี่ของภาชนะเนี่ยเป็นเท่าไหร่ หา หาปริมาตรของสบู่ หาปริมาตรของ สบู่ เศษสามส่วนสี่ ของ ภาชนะ ทั้งหมด ที่ บรรจุ จะ ได้ เศษสามส่วนสี่คูณคูณอะไรของภาชนะที่บรรจุก็ต้องคูณกับ สี่พันสองร้อย สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่อะไรได้สองไม่มีรับศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์ก็จะเป็นสองลบศูนย์ได้สองอันนี้ก็จะเป็นยี่สิบสี่อะไรได้ยี่สิบสี่ ห้า ยี่สิบสี่อะไรได้ศูนย์ก็จะเป็นสี่คูณศูนย์อ่ะทีนี้ก็จะเป็นสามคูณหนึ่งพันห้าสิบอ่ะก็จะได้เท่ากับ สามไปคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามคูณห้าได้สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สามคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่งต่อไปสามคูณหนึ่งได้สามอ่ะแสดงว่าเราจะต้องใช้สบู่ทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เมื่อเราได้อันนี้แล้วเราก็มาทำขั้นตอนที่สี่คือหา ว่าจะต้องใช้ทั้งหมดกี่ถุง หา ว่า หน่อยจะ ต้อง ใช้ทั้งหมด กี่ถุงนะก็คือ จะ ได้ว่า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย ห้าร้อย เพราะอะไรถึงหารด้วยห้าร้อย เพราะว่าหนึ่งถุงคือห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรอ่า ศูนย์ตัดศูนย์เอาห้ามาตัดนะคะห้าอะไรได้ห้าสิบก็จะเป็นห้าคูณสิบ ห้าอะไรได้สามมีไหมไม่มี ครับ ศูนย์ก็จะกลายเป็นสามลบออกศูนย์ได้สามกลายเป็นสามสิบเอ็ด ห้าอะไรได้สามสิบเอ็ดไม่มีก็จะเป็นห้า หก สามสิบ สามสิบเอ็ดลบสามสิบก็จะเหลือหนึ่งก็จะกลายเป็นสิบห้า ห้าอะไรได้สิบห้า ห้า สาม สิบห้า ก็จะได้เท่ากับ หกสิบสาม ส่วน สิบ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมตัวที่มีเศษตัวที่มีส่วนเท่ากับ สิบ ก็จะเป็น หกจุดสาม อ่ะ ก็จะกลายเป็น หกจุดสาม ถุง นั่นหมายความว่าหน่อยจะต้องซื้อทั้งหมด หกจุดสาม ถุง เขาจะขายให้ไหมคะ หกจุดสาม ถุงเนี่ย เขาไม่ขายให้นะคะ อ่ะ ก็คือ หก ถุงกับอีกที่ไม่เต็มถุง เขาก็ไม่แบ่งให้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องซื้อมาทั้งหมด เจ็ด ถุงนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ สอง ค่ะ ต่อมาข้อเก้า ข้อเก้า เขาถามว่าถ้าทุกๆหนึ่งนาทีภูมิขี่จักรยานได้ระยะทาง สองร้อย เมตร และภูมิต้องการขี่รถจักรยานจากจุด A ไปยังจุด B ตามเส้นทางในแผนที่นี้ และภูมิขี่รถจักรยานได้ระยะทางกี่เมตร และใช้เวลากี่นาที อ่ะ จาก A มาหา B อะไรที่เขากำหนดมาให้บ้าง เขากำหนดว่า หนึ่ง เซนติเมตร เท่ากับ สี่ร้อย เมตร อ่ะ หนึ่งช่องแบบนี้คือ หนึ่ง เซนติเมตร แบบนี้คือ หนึ่ง เซนติเมตร นั่นหมายความว่า หนึ่ง เซนติเมตร เนี่ยเท่ากับ สี่ร้อย เมตร แล้ว มันมีทั้งทั้งหมดกี่ช่อง ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะ มีทั้งหมดอยู่ สิบสาม ช่อง ก็จะได้ว่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง หาว่าภูมิ ปั่นจักรยานเป็นระยะทางเท่าไรก็จะได้ อ่ะ เมื่อกี้เรานับได้ สิบสาม ก็จะเป็น สิบสาม คูณกับ สี่ร้อย ก็จะได้เท่ากับ อ่ะ เขียนศูนย์ไว้ก่อน ก็ สี่คูณสาม เป็น สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สี่คูณหนึ่ง เป็น สี่ บวกอีกหนึ่ง เป็น ห้า นั่นหมายความว่าภูมิได้ระยะทาง ห้าพันสองร้อย เมตร อันไหนที่ตรงกับ ห้าพันสองร้อย เมตร ก็จะเป็นข้อ สาม กับข้อ สี่ ดังนั้นข้อที่เราควรตัดออกก็คือข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง ต่อมามาดูว่าเขาใช้เวลากี่นาที มาทำขั้นตอนที่สอง เขาบอกว่าภูมิเนี่ย หนึ่งนาทีจะได้ ทุกๆหนึ่งนาทีเนี่ยจะได้ สองร้อย เมตร เราจะหาเวลาข้อสองก็คือ อ่ะ ข้อสองก็หาเวลาที่ภูมิใช้จะได้ว่าระยะทางนะคะ ระยะทางทั้งหมดส่วนด้วย สองร้อย เมตร เพราะ สองร้อย คือ หนึ่ง นาที ก็ส่วนด้วย สองร้อย ก็จะเป็น ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ห้า ลบ สี่ เหลือ หนึ่ง เป็น สิบสอง ก็จะเป็น หก ได้เท่ากับ ยี่สิบหก นาที อ่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าภูมิใช้เวลา ยี่สิบหก นาที เราก็มาดูว่าตรงกับตัวเลือกไหน ยี่สิบหก นาที ก็คือข้อ สี่ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ สี่ นะคะ ค่ะต่อมามาดูที่ข้อสิบนะคะ ข้อสิบเขาบอกว่ากำหนดจุดกเป็นจุดศูนย์กลางของรูปวงกลมที่มีส่วนของเส้นตรง ขอคอเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางอ่ะจุดกอยู่ตรงไหน อ่ะจุดกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วส่วนของเส้นตรง ขอคอเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางคืออยู่ตรงไหน ก็คือตรงนี้นะคะ อ่ะ ต่อมาจุดงอเป็นจุดศูนย์กลางของรูปวงกลมที่มีส่วนของเส้นตรง ขอกอเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางอ่านั่นคือตรงไหน จุดงอ และเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือขอกับกอนะคะ ต่อมา จุดจอเป็นจุดศูนย์กลางของรูปวงกลมที่มีส่วนของเส้นตรงกคเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางอ่ะจุดจออยู่ตรงไหนล่ะ จุดจอนะคะ แล้วก็มีส่วนของเส้นตรงตรงนี้นะคะ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง อ่ะต่อมา เขาบอกอะไรเรามาบ้าง เขาบอกว่า ถ้าส่วนของเส้นตรงขอคอยาว หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตร แล้วความยาวรอบรูปของส่วนที่แรงเงาประมาณกี่มิลลิเมตร โดยวงเล็บกำหนดให้พายประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อ่ะ ทีนี้ความรู้ที่เราจะใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาอันนี้คืออะไรบ้าง หนึ่ง หนึ่งนะคะ เราต้องรู้ว่า สูตรการหาความยาวรอบรูปคืออะไร อ่ะ ก็คือ รู้ สูตร การ หาความยาว รอบรูป วงกลมนะคะ คือ สอง พาย r สอง เราต้องรู้อะไร เราต้องรู้ว่า r คือ รัศมี รัศมีหาได้จากอะไร รัศมี เป็น ครึ่ง หนึ่ง ของ เส้น ผ่าน ศูนย์กลาง โดยจากโจทย์นี้เราจะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้บอกรัศมีเรามาเลย แต่เขาบอกเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางมาแทนนะคะอ่าเขาบอกเส้นผ่านศูนย์กลางมาแทนทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นความรู้ที่เราจะต้องใช้ก็คือเราจะต้องรู้ว่ารัศมีเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง เราจึงจะหาค่าของ r ได้นะคะอ่า แล้วเขาให้เราหาอะไร เขาให้เราหาว่าความยาวรอบรูปของส่วนที่แรงเงาประมาณกี่มิลลิเมตรนะคะ เอาแล้วส่วนที่แรงเงาคือตรงไหน ส่วนที่แรงเงาครูจะให้เป็นเส้นสีชมพูนะคะ อ่ะ อันนี้คือส่วนที่แรงเงาทั้งหมด จะเห็นได้ว่าเส้นสีชมพูนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ รูปวงกลมรูปใหญ่นี้นะคะ อ่ะ คือครึ่งหนึ่งเลยแหละของวงกลมรูปใหญ่นี้นะคะ โดยสูตรการหา เส้นรอบวงหรือความยาวรอบรูปของวงกลมรูปใหญ่ก็คือ สอง พาย r ถ้าครึ่งหนึ่งก็คือหาร สอง ก็คือ สอง พาย r ส่วนด้วย สอง นะคะ ต่อมาเราจะต้องหาอะไร หนึ่ง นะคะ เราจะต้องหา r ของ วงกลม รูปใหญ่ก่อนนะคะ จะได้ R เท่ากับ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนของเส้นตรง ที่เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางรูปใหญ่นะคะ ก็ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วนด้วยสอง ได้เท่ากับ เจ็ดสิบ ดังนั้น รัศมีของวงกลมรูปใหญ่นะคะ คือ เจ็ดสิบ รัศมีคือตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบ นะคะ ทีนี้เมื่อเราได้แล้วเราก็จะมาหาว่าครึ่งนึงเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ สอง หา ความ ยาว ครึ่ง หนึ่ง ของ ความ ยาว รอบรูปวงกลม ใหญ่นะคะ จะได้อะไร จะได้ สอง พาย r ส่วนด้วยสอง ก็จะได้เป็น สอง ตัดสองนะคะ ค่าพายก็จะเหลือเป็น ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณ คูณอะไรคะ คูณ เจ็ดสิบ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ได้ศูนย์ก็จะเป็น ยี่สิบสอง คูณ สิบ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ นะคะ อ้าว เราก็จะได้แล้วว่าตรงส่วนสีชมพูที่เป็นเส้นยาวๆที่สุดเนี่ย เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ นะคะ ตรงนี้คือ สองร้อยยี่สิบ ทีนี้เราจะมาหาส่วนที่เล็กๆนะคะ หาส่วนที่เล็กก็คือเรารู้แล้วว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของจุดงอเนี่ยเท่ากับ เจ็ดสิบ ดังนั้น R ของงอก็จะต้องเท่ากับ เจ็ดสิบ ส่วนสอง อ่ะ R ก็คือรัศมี เจ็ดสิบ ส่วนสอง เท่ากับ สามสิบห้า ดังนั้นเราได้รัศมีของรูปวงกลมรูปเล็กแล้วนะคะ เราจะมาหาว่า วงกลมรูปเล็กเนี่ยมีความยาวรอบรูปเท่าไหร่นะคะ เราจะหาแค่หนึ่งรูปนะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ถ้านำมาใส่ ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นวงกลมรูปเล็กหนึ่งวงพอดี อ่ะ ก็จะเป็น สอง พาย r อันนี้ หาความ ยาว รอบรูปของวงกลม รูป เล็กนะคะ ก็จะเป็น สอง พาย r เท่ากับ สอง คูณ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณ หาของรูปเล็กก็ต้องเอารัศมีของรูปเล็กมาก็คือ สามสิบห้า อ่ะ ก็จะเป็น เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เอา สอง กับ ห้า มาคูณกันได้เท่ากับ สิบ สิบ คูณ ยี่สิบสอง ได้เท่ากับ สองร้อย ยี่สิบ ดังนั้นเส้นสีชมพูข้างในนี้นะคะ ข้างในนี้นะคะ สองอันนี้ก็จะเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ ทีนี้เมื่อเราทราบแล้ว เราก็จะหาความยาวของเส้นสีชมพูทั้งหมดได้โดยการนำ เอา อันใหญ่นี้มาบวกกับอันเล็กนี้นะคะ ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ บวก สองร้อยยี่สิบ ก็จะเป็น ศูนย์ เป็น สี่ เป็น สี่ ได้เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งตรงกับข้อ ค่ะ ต่อมามาดูที่ข้อ สิบเอ็ด นะคะ ข้อ สิบเอ็ด เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมในข้อใดที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะอ่ะ เส้นทแยงมุมคืออะไร เส้นทแยงมุมคือเส้นที่โยงระหว่างมุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ ไปหากัน เหมือนข้อนี้เป็นข้อแจกคะแนนเลยนะคะ เพราะว่ามันง่ายมากเลยนะคะอ่ะมาดูที่รูปที่หนึ่งนะคะอ่ะเส้นนี้มาหาตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มาหาตรงนี้นะคะอ่ะเป็นมุมฉากไหม ต่อมาข้อสอง เส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ เป็นมุมฉากหรือไม่ อ่ะตรงที่ตัดกันนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ มันเป็นมุมฉากไหมนะคะ ต่อมาข้อสามอ่ะโยงก่อนนะคะ อ่ะเป็นมุมฉากไหมคะ ไม่เป็นนะ อ่ะ นี้ นี้นะคะ เป็นมุมฉากไหม ไม่เป็นนะคะอ้าวรูปที่เป็นมุมฉากจะเห็นได้ว่ามุมทุกมุมเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันหมดเลย นั่นก็คือรูปที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งค่ะ ค่ะ ต่อมาข้อ สิบสอง นะคะ ข้อ สิบสอง เขาบอกว่า รูปคี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีหน้าต่างๆ เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สี่ รูป และรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หนึ่ง รูป ดังรูปนะคะ อ่าอันนี้นะคะคือรูปคี่นะคะ ก็คือจากที่มันเป็นสามมิติอยู่นะคะ เขาก็เอามากางออกนะคะ เขาบอกว่าข้อใดเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่เกิดจากการประกอบรูปคี่ที่กำหนดให้ อ่ะข้อหนึ่งเขาบอกว่าพีระมิดที่มีความยาวรอบฐานเป็น สิบสอง เซนติเมตร ข้อสอง พีระมิดที่มีความยาวรอบฐานเป็น สิบหก เซนติเมตร ข้อสาม ปริซึมที่มีความยาวรอบหน้าตัดเป็น สิบสอง เซนติเมตร ข้อสี่ ปริซึมที่มีความยาวรอบหน้าตัดเป็น สิบหก เซนติเมตร เราต้องแยกให้ออกก่อนนะคะว่าระหว่างพีระมิดกับปริซึมแตกต่างกันยังไง อ่ะ พีระมิดเนี่ยนะคะจะมีฐานอยู่แค่หนึ่งฐานนะคะ แล้วปลายของเขาก็จะแหลมนะคะ อย่างเช่น อ่ะ อย่างเช่นรูปแบบนี้นะคะ อ่ะ สมมติอันนี้เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม อ่ะ พอจะมองภาพออกไหมคะ ฐานของเขาคืออยู่ด้านล่างนะคะ ฐานคือตรงนี้ อ่า นี่จะเป็นฐานของเขานะคะ อ่ะ แล้วส่วนที่ขีดขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็คือ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ แล้วตรงนี้คือปลายนะคะ อันนี้คือปลาย อันนี้คือ ฐาน ส่วนปริซึมนะคะ ปริซึมจะมีหน้าตัดนะคะ สองด้านคือจะต้องเท่ากันนะคะ อ่ะ อย่างเช่น อย่างเช่นนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นฐานนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นด้านข้างของเขานะคะ อ่ะ นักเรียนพอจะเห็นภาพไหมคะว่า รูปคี่รูปนี้นะคะ ควรที่จะเป็นแบบไหน ควรที่จะเป็น พีระมิด หรือ ปริซึมนะคะอ่ะ จากที่เราเห็นภาพนะคะ รูปคีบรูปนี้นะคะ น่าจะเป็นพีระมิดนะคะ ทีนี้มีพีระมิดอยู่สองอันนะคะ ทีนี้ฐานของเขาคือเท่าไหร่คะ ฐานของเขาตรงนี้ยาวสี่ ดังนั้นฝั่งนี้ก็ต้องยาวสี่ อันนี้ก็สี่ อันนี้ก็สี่อ่ะสี่บวกกันทั้งหมดสี่ด้านก็จะเป็นสิบหก ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ สองนะคะ คือพีระมิดมีความยาวรอบฐานเป็น สิบหก เซนติเมตรนะคะสำหรับการติว O-NET ในชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วชั่วโมงถัดไปเดี๋ยวเราจะมาพบกันที่ข้อ สิบสาม ถึง สิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ